ซากูบริโต นี่กูพูดอะไรมาเนี่ย โอเค อยู่กันได้ไหมครับ 0.12 นะวันนี้ผมมี mod redstone มาแนะนำนะครับ เย่ โอเคครับผม คือไม่ใช่มีเฉพาะ mod ฮะ มี map ด้วยครับ map นี่มันโด redstone นะครับ ถ้ามันต้องมี map เฉพาะของมันนะครับ คือต้องมีทั้ง mod ทั้ง map นะครับ คู่กัน คือถ้ามีแค่ mod ไม่มี map มันก็จะไม่มีไอ้นี่ฮะ sticky piston นะครับ แล้วก็ stone button นะครับ มันจะไม่มีนะครับ ถ้ามีแค่ mod แต่ถ้าไม่มี map มันจะไม่มี โอเค นี่ก็เป็น map ของมันนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะฮะ ส่วนวิธีลง map นะฮะ ก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับผม แล้ววิธีลง mod ก็หาดูกันเอาเองด้วยนะครับ อันนี้คือ อ๋อให้วาง บล็อก redstone ไอ้เนี่ย โอเค วางนะ หนึ่งสองสาม <laughs> อะไรมากดป้ายเฉย ซ้ำโอ้ยแหลกกระตุกเอออุ้ยวางเยอะเกินไปละ อ๋อ ลาวาแยกออก โอเค เดินผ่าน เท่เท่เท่ นี้อะไรบันไดยุบ ก็ขึ้นได้นี่หว่าโอเค ไม่มีตรงนั้นนะครับ ก็คงจะให้ redstone อีกแล้ว โอเค โอเค บันไดขึ้นมาแล้ว โอเค เดินไปครับ อ๋อ ขึ้นได้ กล่องมีอะไร อ้าว กล่องเปล่า <laughs> ขึ้นมาเอากล่องเปล่าเนี่ยนะ โอเค เฮ้ย อะไร อะไรเลย อ๋อ ลาวา ลาวา อันนี้ ลาวา ลาวา แล้วก็ พอเจอเหรอ เอาเจอแล้ว เอาจะลาส creeper creeper อยู่ทางนี้ creeper เลี้ยวซ้าย ไม่ใช่ เลี้ยวขวาต่างหาก นี่ไง creeper อันนี้คืออะไร รู้สึก อะไรวะ ตีไลโก้ ให้วาง redstone เหรอ วาง ไม่เห็นมีอะไร โอเค ช่างมัน มาที่ creeper ของเรา อ้าว มันต้องเหยียบเราจะเปิดเหรอ ทุยไม่ใช่นะล้อเล่น เขาคงจะให้ทุบออก โอเค เรามาทุบกัน โอ๊ย โอ๊ย นั่น โอเค creeper อ๋อเขาก็สร้างเก่งมันเนี่ย โอเค ข้างในนี้มีหัว creeper และกล่อง นั่นก็ประมาณนี้ครับ กับ map redstone นะ ไปทำอะไรเล่นกันนะครับ จุ๊บ ปิดไว้ อุดไว้เหมือนเดิม โอเค หน้า creeper ออกมาแล้ว คือถ้าถามว่ามันเล่นยังไงนะ คือสมมติวางไอ้ใช่ไหม sticky piston มา ถ้าใครเคยเล่นของในคอมก็จะรู้จักนะฮะ นี่คือ button คือปุ่มกดแล้วมันจะทำงาน เนี่ยมันก็จะทำงานนะครับ สมมติคุณเอาบล็อกไว้ตรงหน้ามันแล้วก็กด มันก็จะดันบล็อกออกไปนะ แล้วก็เอามาเหมือนเดิมครับ เพราะว่า ไอ้ปุ่มกดเนี่ยมันจะกดได้แป๊บเดียวนะ แต่ถ้าเป็นบล็อก redstone แบบนี้มันจะ ทั้งชีพนะฮะทั้งชีวิตเลยครับ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จะอยู่นานมาก แต่ถ้าขุดออกก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนไอ้นี่คือเอาไว้เชื่อมโยงนะครับ แบบสมมติอะไร สมมติคุณอยู่ไกลนะครับ แบบอยากให้มันดันนะครับ อยากให้มันดันมา โอเคก็วางปุ่มกด ถ้าอยากให้มันดันชั่วคราวก็กด จึ๊บมันก็จะดันไปแล้วก็จะดึงกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันดันตลอดเวลาก็วาง บล็อก redstone เนี่ย ก็จะดันนานนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับที่ดันนะครับ อันนี้คืออะไรเหรอ TNT ให้ทำอะไรกับ TNT วะ มาตรงนี้มีอะไรตรงนี้ว่าง ตรงนี้ว่าง ตรงนี้ว่าง โอเค ปุ่มกดก็พอแล้วครับ ตืด โอเคนี้ ตูม อ๋อ ระเบิดแบบไม่มีอะไรพังเสียหายนะครับโหเขาสร้างได้เทพมากเลย โอเคแล้ว น้ำพุมีอะไรให้ทำบ้าง คงไม่มี โอเคแล้วนี่อะไร เอ๊ะอะไรเหรอ มีปุ่มกด กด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 อยู่นั่นแหละ เอาแบตเหลือ 50% ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย เอสซันนาบัต บอทอน อะไรวะ เอะ อะไรวะผมอ่านไม่ออกอ่านไม่เป็นนะ ออปเลอร์เหรอหรือว่าอเบอร์ พอทอน ไม่รู้จัก ตรงนี้มีบันไดลิง แต่คนไต่ได้ โอเคแล้วนี่อะไร กดเราต้องกด นี่เหรอบอทอน ไม่เห็นมีอะไรเลยโอเคอันนี้อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อะไรวะ อันนี้หรือเปล่า สวัสดีจ้า ไหนลอง สังเกตมีสามไม้ตรงนี้ แล้วลองกด ครั้งหนึ่ง อ๋อ มันจะดันไม้ขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย ดูใหม่นะตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคกดใหม่ จึ๊บ ก็เป็นแบบนี้นี่หว่า โอเคหรือว่าต้องไปกดข้างบนวะ ลองไปกดข้างบนนะครับ ท่านผู้ชมลองจำไว้นะทีแรกเป็น3ไม้ โอเคกดเรียบร้อยกดหรือยังวะ น่าจะกดแล้วนะครับ อ๋อจริงด้วยนะครับจริงๆด้วยนะครับผม รู้สึกไม้มันจะยุบลงไปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไม้มันยุบหรือมันโผล่นะครับ โอเคมันประมาณนี้คือมี4ใช่ไหม กดตรงนี้ดูอ๋อตรงนี้คือทำให้มันยุบลงไปนะครับโอเค ไม้ยุบลงไป สรุปคือทำให้ไม้ยุบลงไปนะครับ อ๋อก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้ มีอะไรอีกเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านอุ๊ย โดดข้าม อะไรวะ วาง อะไรเนี่ยมีกระจกมาเดียวเนี่ยนะ ดันกระจกมาเหรอ แค่นี้เนี่ยนะ รู้สึกเหมือนจะปิดประตูอะไรประมาณนั้นโอเคงั้นก็ปิดไว้เถอะ อ๋อ มีกระถาง ตรงนี้นะครับ ไม่ทำลายไอ้นี่นะครับ redstone โอเคไหลมาเทมาอุ้ย ทำไมตรงนี้ไม่ไหลวะ เอ๊ะทำไมนายไม่ไหล ทุบ ทุบ เฮ้ยทำไมไม่ไหลทุบเอาก็ได้ งอ โอเคก็จะประมาณนี้ โอเคมีอีกที่หนึ่งนะครับ Sugar Cane รู้สึกจะเป็นแบบถ้าเรากดนี่มันจะไอ้นั่นใช่ไหม อ๋อมันจะดัน sugar cane มาแล้วมันก็จะเก็บมานะครับ อ๋อ ก็ลิงก์ใต้คลิปนะฮะ ลิงก์มันจะเป็นไฟล์ zip นะฮะ .zip ต้องไปแตกไฟล์กันเอาเองนะครับผม ลองไปแตกไฟล์กันเอาเอง ไปแตกไฟล์แล้วก็ ลง mod นะฮะ ถ้าใครอยากรู้วิธีลง mod กับวิธีลง map นี้นะครับก็ต้องก็ไม่ใช่ก็ต้องก็ เม้นถามได้ในใต้คลิปนี้นะครับผม ถ้าใครรู้แล้วก็โหลดแค่ mod ไปแล้วก็ไปแตกไฟล์แล้วก็ลง map แล้วก็ลง mod แล้วก็เล่นนะครับ ขอย้ำนะครับ mod นี้ใช้กับ map นี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็น map ถ้าเป็นโลกแบบ Survival ธรรมดาเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ คือมันมีเฉพาะแบบ map นี้นะฮะ Sticky Piston กับ เนี่ย Sticky Piston กับ Stone Button เนี่ยมันจะมีเฉพาะ map นี้เท่านั้นนะครับ โอเคอันนี้คือที่เหยียบแล้วประตูเปิด เหยียบประตูเปิดเหยียบประตูเปิด ทำไมไม่มีไอ้นี่เดืออยากได้แผ่นอันนี้มา อันนั้นแบบเหยียบปุ๊บประตูเปิดปั๊บแล้วปุ่มกด มีไอ้นี่ โอเคใส่ redstone ตรงนี้ปุ๊บ โอเคนะฮะจะเห็นว่าโต๊ะ enchant มันจะโผล่ขึ้นมานะครับแต่พอเราขุดออกปุ๊บ นะมันจะ ลงไปนะครับมันจะไม่ดูดอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าเราใส่ปุ๊บ งอมันขึ้นมานะครับมันก็จะดูด ตัวหนังสือสีขาวๆใส่ไปนะครับ อันนี้ที่ปรุงยา เราจะออกก็ต้องกดแล้วก็เดินออก <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ